สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ หนึ่งสี่สาม รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ งานตัวนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ ตัวนี้นะคะ รีบพูดเข้าเรื่องกันเลย หนึ่งสี่สาม ตัวนี้จะเป็นงานผ้าสำลีที่เราขายดีๆในช่วงนี้นะคะ เนื้อผ้านิ่มจริงลูกค้าเก่าแทบทุกคนที่รับไปแล้วก็กลับมาซื้อลายใหม่เพิ่มนะคะ ก็แต่ว่าแต่ละลายอ่ะมันไม่ได้มีเยอะนะคะหนูแต่ว่ามันมีเยอะลาย แต่ว่าแต่ละตัวมันไม่ได้แบบอย่างตัวนี้มันไม่ได้มีเยอะจำนวนตัวเยอะอะค่ะ แต่ลายอ่ะมีให้เยอะนะคะ ซึ่งไอโทนสีดำสีเทาสีขาวอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่บางคนก็ อาจจะมีเยอะแล้วนะคะ อาจจะมีเยอะแล้ว แล้วก็บางคนก็ไม่ได้อยากซื้อสีดำเพิ่มแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้หนูก็เลยมีสีใหม่แล้วก็ลายใหม่มาให้ แต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบว่ามีสีสันขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นช่วงปีใหม่ที่ที่แบบหลายคนอาจจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วอยากได้โทนสีที่มันมีสีขึ้นมานิดนึง หรือว่าเก็บไว้ใส่ในช่วงปีหน้าออกไปทุกอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าหนูรู้ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้อยากมีดำเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็ยังเป็นแบบสีก็คือยังไม่ได้ฉูดฉาดอยู่ แล้วก็จริงๆสีโทนสีที่หนูเลือกมาให้ คือมันเป็นสีที่แบบทุกคนใส่ได้แบบเรื่อยๆตลอดไปเลย ที่ถ้าไม่ใช่ช่วงไวทุกข์มันเป็นช่วงที่แบบลายที่ไม่เอาว่าอย่างลายสกอตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สกอตเล็กสกอตใหญ่หรือว่าลายดอกเล็กๆอย่างตัวนี้ค่ะ มันก็เป็นสีที่แบบ นี่มันเป็นประมาณนี้น่ารักนะคะ แล้วก็นี่หูเขียวกับค่ะเขียวกับครีมสวยอะแล้วก็อันนี้สีแบบ ชอบมากชอบสีประมาณนี้ใส่แล้วขับผิวอะค่ะ ก็ผ้านะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ผ้าตัวนี้นะคะ รูปแบบงานตัวนี้ไปนะคะ น้องเป็นเนื้อผ้าสำลีถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าสำลีประมาณไหนประมาณผ้าอ้อมเด็กประมาณผ้าอ้อมเด็กนะคะ ประมาณเนื้อเนื้อเขาจะมีความแบบนุ่มนิ่มประมาณนั้นเลยใส่สบายนะคะ นุ่มนิ่มประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่บางนี่จะเย็บกับซับในให้นะคะอ่ะนี่นะคะ เย็บกับซับในให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าไม่บางเลยนะคะ ไม่ว่าสีไหนก็ไม่บางเลยสำหรับตัวนี้ คือมันไม่แข็งไม่หนาไม่ร้อน แต่คือไม่บางเห็นเสื้อชั้นในเรานะคะ เพราะว่ามีเย็บกลับกับผ้าสำลีที่เป็นผ้าสำลีด้วยกันนะคะ แต่เป็นอีกลายนึงค่ะ เย็บกลับตรงนี้ให้เป็นแบบสองชั้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่บางนั่นเองไม่ร้อนไม่บางนุ่มนิ่มใส่สบายหลายคนแบบ confirm แล้วกลับมาโทรหารายอื่นๆเพิ่มเติมเลยนะคะ วันนี้ก็มีรายอื่นเพิ่มให้นะคะ รหัสหนึ่งสี่สามนะที่เห็นไปแล้วว่าสีเขาอะมันจะมีแบบสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองอะไรใช่ไหมคะขออนุญาตรบกวนให้สั่งเป็นตัวเลขนะคะ เราจะไม่ได้คุยกันว่าเออไอดอกเล็กสีฟ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะจัดของผิดนะคะ คุณแม่ค่ะรบกวนสั่งรหัสคลิปหนึ่งสี่สามแล้วก็ต่างสั่งเป็นรายที่หนึ่งรายที่สองรายที่สามรายที่สี่รายที่ห้าแบบนี้ให้หนูนะคะ เริ่มเลยอ่ะตัวนี้นะคะไซส์ก่อนนะน้องเป็นงาน free size จริงๆคือเขาจะเป็นแขนในตัวแบบนี้ค่ะคืออกเท่าไหร่ก็ใส่ได้เพราะเขาเป็นแขนค้างคาวหรือแขนในตัวแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้อะค่ะช่วงเนี้ยช่วงประมาณแบบ ใต้หน้าอกประมาณพุงประมาณสะโพกอะไรประมาณท้องบนอะไรประมาณนี้ค่ะช่วงเนี้ยมันวัดได้ประมาณแค่ สี่สี่ สี่ห้า น้ำส้มก็เลยขออนุมานว่าเขาเป็น free size สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ขออนุญาตเขียนแบบนี้นะคะนะคะแต่ว่าเข้าใจตรงกันนะว่าอกเขาเป็นแบบนี้อกเท่าไหร่ก็คือใส่ได้แต่ว่าช่วงเนี้ยไอ้ช่วงเนี้ยมันวัดได้ สี่สี่ สี่ห้า นะคะสำหรับความยาว ความยาวประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะสำหรับความยาวรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวส้มเขียนสเปคให้นะคะ free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วราคาน้องน่ารักมากจริงๆช่วงนี้ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบ บาทโอนชำระจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะตัวนี้ราคาราคาดีมากห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะงานจะเป็นน้องจะเป็นงานคอกลมแบบนี้นะคะแล้วก็เจาะโปโลกระดุมห้าเม็ดจริงๆเขามีกระดุมนะแต่ว่าเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ใส่เท่านั้นเองนะคะอ่ะคุณแม่ค่ะเจาะโปโลกระดุมห้าเม็ดตามนี้นะคะแขนจะเป็นแขนค้างคาวหรือว่าแขนในตัวแบบนี้นะคะเนื้อผ้าสำลีทุกอันก็คือเย็บกับซับในด้านในให้แบบนี้นะคะนุ่มนิ่มใส่สบายบอกเลยว่าซื้อเก็บถ้าชอบลายเขาอะเนาะเพราะว่าถ้าถ้าชอบลายเขามันก็จะแบบไม่ได้มีลายอันนี้มาใช่ไหมคะถ้าชอบลายเขาก็คือซื้อเก็บไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวออกทุกก็ใส่ถ้าเกิดว่ากลัวมันสีเกินไปอะเนาะแต่ว่าสีโทนแบบตารางสกอตอะไรเขาทำอะไรก็ยังมีนะคะสามารถสั่งได้เนาะแต่ถ้าเกิดบางคนไม่ได้อยากได้ดำเพิ่มแล้วอะสีพวกประมาณนี้ก็น่ารักดีนะคะก็น่ารักดีคุณแม่ค่ะอ่ะเริ่มตัวแรกเลยนะคะอ่ะตัวที่ส้มใส่อยู่นะคะดอกน่ารักมากเขาจะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้ เป็นดอกไม้นะคะซึ่งสีไม่ฉูดฉาดด้วยนะเพราะว่าดอกเขาว่าจะเป็นโทนสีกลมนะคะดอกเขาจะเป็นโทนสีกลมนะคะจะเป็นลายสีกลมแบบนี้นะคะดอกประมาณนี้ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะคะแล้วก็พื้นที่สำคัญคือพื้นตัวเสื้อตัวนี้สีฟ้าอ่อนน่ารักมากมันจะไม่ใช่โทนแบบมืดเข้มนะคะแล้วก็เนี่ยลองแมทกับกางเกงสีครีมได้ลุคแบบสะอาดสบายตาสะอาดตาประมาณนี้เลยนะคะสีหวานน่ารักเนาะอันนี้ถือว่าเป็นสีเย็นสีหวานอยู่นะคะถ้าชอบตัวนี้นะคะสั่งตัวที่หนึ่งนะคะสั่งตัวที่หนึ่งนะสั่งตัวที่หนึ่งนะคะสั่งตัวที่หนึ่งค่ะและอ่ะตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะเดี๋ยวยืนให้ดูแป๊บนึงตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะคะยืนลายแล้วก็ยืนสีให้ดูนะคะสีของจริงจะเป็นสีฟ้าอ่อนแต่ confirm ว่าเนื้อผ้าไม่บางไม่เห็นชั้นในเลยเนี่ยค่ะไม่เห็นเลยนะคะแล้วก็ไม่เห็นแบบเป็นเป็นรางๆอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นเลยนะคะถ้าชอบตัวนี้คุณแม่สั่งสีที่หนึ่งลายที่หนึ่งนะคะสั่งสีที่หนึ่งลายที่หนึ่งนะสีที่หนึ่งลายที่หนึ่งนะคะ ต่อมาขออนุญาตยกนะคะเพราะว่ามันจะเป็นทรงเดียวกันเนาะอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นลายตารางลายสกอตนะคะสกอตใหญ่เนาะตัวนี้จะออกโทนแบบว่าเป็นเขียวน้ำทะเลนะคะน้องจะเป็นเขียวน้ำทะเลสกอตเขียวน้ำทะเลก็คือจะเป็น เขาจะเป็นเทาเทาแบบเทาตุ่นๆนะคะกับเขียวน้ำทะเลนะคะลายจะเป็นลายนี้อันนี้เป็นสกอตใหญ่ลายสกอตใหญ่เขียวน้ำทะเลนะคะสีนี้นะคะแล้วก็คือยิ่ง match กับกางเกงครีมกางเกงขาวนี่เลยเทียบหน้าให้ดูนะคะทรงเดียวกันขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะคะขออนุญาตยกเทียบหน้าให้ดูนี่ค่ะอันนี้นะคะที่ในไม้อยู่เขียวน้ำทะเลตัวนี้ลายสกอตนะคะคุณแม่สั่งลายที่สองนะสั่งลายที่สองค่ะ สั่งลายที่สองนะคะ สีเขียวน้ำทะเล เลือกโทนเย็นมาให้ยังก็คือยังเป็นโทนเย็นอยู่นะคะ เป็นโทนเย็นโทนสุภาพ จริงๆแล้วสีอะไรทำนองนี้ก็คือใส่ได้ตลอดปีแล้วก็ไม่มีเอาเลย สกอตคือไม่มีตกเทรนไม่มีเอาไม่มีล้าสมัยนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ได้หลายปีแน่นอนนะคะ ที่สำคัญคือผ้านุ่มนิ่มด้วย แล้วก็ ถ้าใครไม่ชอบสีโทนแจ๋นชอบแบบไม่ชอบสีโทนแบบสดโทนแจ๋นชอบสีโทนเย็นนะคะ อันนี้เลยแล้วก็ไม่มืดไม่เข้มด้วยนะคะ เป็นลายสกอตที่แบบมันไม่ดูมืดดูเข้มอะค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ลายที่สองนะ ลายที่สองค่ะ ลายที่สองค่ะ มาอันนี้จะเป็นลายที่สาม อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวไม่รู้ว่าคนอื่นชอบไหมแต่หนูชอบสี มันจะมีความแบบว่าเป็นความคลาสสิกของความเป็นสกอต แต่ก็ยังคงแบบแฝงความเปรี้ยวและสดใสอยู่นะคะ มันไม่ได้เหลืองซะทีเดียว ถ้าเหลืองอ่อยซะทีเดียวแบบมันก็แบบบางคนอาจจะไม่กล้านะแบบเหลืองลายสกอตอะแต่อันนี้เห็นไหมคะ มันมีแซมแบบสีน้ำสีกลมอะค่ะ สีน้ำเงินกลมแล้วก็เหลืองนะคะ คือมันเป็นความผสมที่ดูลงตัวและเก๋อะ มันแบบ เออ มันดูสดใส และก็มันมีความแบบเก๋คาดกลมเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้ามันเหลืองอ่อยทั้งตัว เอออันนั้นหลายๆคนอาจจะไม่กล้า มันจะแบบเออดูเป็นยังไงเนาะเหลืองทั้งตัวนะคะ ดูสว่างดูแป่นไป แต่อันเนี้ยมันมีความแบบเก๋คาดกลมมาให้ด้วยนะคะ อันนี้หนูชอบ อันนี้หนูชอบนะคะ อันนี้หนูชอบเนาะ ตัวนี้คุณแม่สั่งลายที่สามนะ สีสวยมาก มันจะแบบสดใสก็ได้นะคะ ขี้เล่นสดใสก็ได้ แต่ก็ยังเก๋ได้อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่หวานเลี่ยน ไม่เลี่ยนแบบเหลืองอ่อยซะทีเดียวนะคะ นี่ยังมีความแบบคาดกลม ยังมีความคาดกลมมาให้ ตัวนี้สั่งลายที่สาม กระดุมมีเหมือนกันนะ แต่ส้มไม่ได้ติดเฉยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ กระดุมกระดุมนะคะ กระดุมไม้ให้นะคะ อ่ะมีเหมือนกันแบบนี้นะคะ เย็บกับซับในให้เรียบร้อย ซับในก็คือเป็นผ้าสำลีเหมือนกันกับเขานั่นแหละ แต่ว่าเป็นลายนี้นะคะ เย็บกลับให้เรียบร้อย ตัวนี้ลายที่สามบอกเลยว่าตัวนี้เปรี้ยวได้อยู่นะคะ สกอตที่แบบมีเหลืองคาดกลมนี่นะคะ ลายที่สามค่ะ ลายที่สามที่สี่ ลายที่สี่ ลายที่สี่ อันนี้ก็ชอบ และคืออยากเปลี่ยนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มีไม่กี่ตัวเองนะคะ เดี๋ยวไม่เปลี่ยนแล้วกัน อันนี้มีไม่กี่ตัวเลย แบบไม่กี่ตัวเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเข้ามาแหละ แต่ว่าไม่น่าจะทันปีนี้มะ น่าจะเป็นปีหน้าไปเลยนะคะ อันนี้เขาจะเป็นลายสกอตนั่นแหละ เป็นลายตาราง แต่ว่าคือเขาจะเป็นขีดเล็กๆแบบนี้นะคะ สีเขียวอ่อนข้าวโพด ซึ่งทุกคนตามหนูจะรู้ว่าหนูชอบโทนเหลืองโทนเขียวข้าวโพดโทนแบบเขียวอ่อน เพราะว่าใส่แล้วหน้าดูผ่องดูสว่างขับผิวมาก นี่หนูชอบโทนสดใสนะคะ แล้วยิ่งเหมาะแบบแมทกับกางเกงครีม อ่าได้ลุคแบบเนี่ย สวยเลยได้แมทกับกางเกงครีมจริงๆโทนตารางเล็กอย่างนี้นะคะ ขีดเส้นเล็กอย่างนี้แล้วก็ match สีเนี้ยซึ่งว่า match กางเกงดำก็ได้นะ วันนี้ไม่มีกางเกงดำ match กางเกงครีมสวย match กางเกงขาวได้ match กางเกงดำได้เลยนะคะสำหรับสีนี้นะ match ง่ายอยู่นะคะ ถ้าใครชอบสีต้องจะเป็นลายสีประมาณนี้นะคะ กระดุมมีนะ อ่ะตัวนี้นะคะลายที่สี่ค่ะลายที่สี่สีเขียวอ่อนข้าวโพดนะคะ ขีดจะเป็นขีดสีนี้ สีแบบนี้ประมาณนี้นะคะไม่ต้องกลัวบางมีซับในเย็บกลับให้สอดมือให้ดูเห็นไหมคะไม่บางไม่ลางไม่เห็นเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะรายที่สี่สีที่สี่ค่ะอันนี้สีจริงสวยมากสีจริงสวยมาก มันมาเคยมาแล้วเป็นที่แบบเป็นสีที่มันเป็นลายนี้แต่ว่าสีน้ำตาลอันนั้นหมดไวมากนะคะถ้าใครชอบโทนสีประมาณนี้คุณแม่คะสั่งรายที่สี่นะหนูกระซิบว่ามีไม่ถึงห้าตัวสีนี้ ค่ะรายที่สี่ค่ะ อันนี้นะคะน้องจะเป็นสกอตอีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นสกอตคนละขนาดกันนะอันนี้จะเป็นใหญ่กว่านะคะอันนี้จะเป็นสกอตเล็กกว่าเนาะ หนูพยายามเลือกลายที่มันแบบดูไม่เด็กเกินนะคะแล้วก็เป็นเป็นลายคลาสสิกที่ใส่ได้เรื่อยๆนานๆมาให้อันนี้นะคะจะเป็นสกอตแบบกลางๆอ่ะไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินเนาะ กระดุมอามีให้นะคะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินไม่เข้มขนาดกลมนะคะแต่ก็ไม่ได้อ่อนแบบเป็นฟ้าเนาะ ข้างในเย็บกับ ผ้าสำลีเป็นซับในให้นะคะเนื้อผ้าไม่บางไม่เห็นนะคะนี่เลยสอดนิ้วไปให้นะคะตัวนี้ basic ของความเป็นแบบสกอตสีอะไรตัวนี้คือถูกต้องที่สุด basic ที่สุดเลยนะคะไม่ใหญ่เกินตารางไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินแล้วคือสีแบบกลางๆที่สุดก็คือขาวน้ำเงินนะคะได้ทุกเฉดผิวแน่นอนสำหรับตัวนี้ได้ทุกเฉดผิวไปเลยนะคะ match กับกางเกงครีมได้ลุคแบบนี้ match กางเกงขาวก็ได้นะเพราะว่าเขามีเขามีสีขาวข้างในนะคะหรือ match กางเกงดำกางเกงเทาก็ได้อันนี้แต่งตัวง่ายอยู่นะคะสำหรับตัวนี้คุณแม่ค่ะถ้าใครถูกใจตัวนี้สั่งรายที่ห้าค่ะสั่งสีที่ห้ารายที่ห้าได้เลยสกอตตารางขนาดกลางๆแล้วก็สีน้ำเงินขาวนะคะน้ำเงินขาวนะคะอันนี้แบบ ได้ทุกโอกาสทุกเฉดผิวได้เรื่อยๆไม่เบื่อเลยแต่ว่าเนื้อผ้ารอบนี้ค่ะเราขายสกอตกันมาหลายเนื้อเนาะแต่ว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อสำลีใครอยากได้รายนี้นะคะแต่เป็นเนื้อสำลีที่บางเบาใส่สบายก็รับรุ่นนี้เลยนะรหัสหนึ่งสี่สามรายที่ห้าค่ะรหัสหนึ่งสี่สามรายที่ห้าค่ะ เทียบหน้าให้ดู รหัสหนึ่งสี่สามรายที่ห้าค่ะ ขอมาอีกตัวหนึ่งนะคะติดมาจากคลิปที่แล้วนะจริงๆว่าคลิปที่แล้วสีมันก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าอันนี้นะคะพอดีวันนี้ส้มใส่กางเกงครีมมาก็เลยขอเอาสีจากคลิปที่แล้วมาเทียบกางเกงครีมให้ดูรอบที่แล้วหนูใส่สีดำทุกคนอาจจะว่าเออชมพูดำมันอาจจะไม่ match อ่ะวันนี้ครีมกับชมพูเป็นยังไง match อยู่นะนะคะตัวนี้คุณแม่คะสั่งถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้สั่งรหัสหนึ่งสี่สามเป็นลายที่หกไปเลยแล้วกันนะคะลายที่หกค่ะหนึ่งสี่สามลายที่หกเนื้อผ้าสำลีนะคะ ลงไปแล้วคลิปที่แล้วแต่ว่าคลิปที่แล้วหนูใส่ match กางเกงดำวันนี้หนูขอเทียบกางเกงขาวให้ดูหน่อยนะคะแต่ว่าสั่งลายที่หกไปเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวส้มจัดให้นะคะน้องจะเป็นเนื้อผ้าสำลีเหมือนกันแต่ว่านี่หนูพับมาจากถุงนิดนึงนะ สีเขาจะเป็นชมพูตุ่นๆมันจะเป็นชมพูที่แบบเนี่ยอะชมพูเฉดสีประมาณนี้เลยแสงประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นแบบจุดๆเป็นลายกลมๆกระดอดสีน้ำตาลนะคะเป็นโทนสีที่เข้ากันคือ มันฮิตมากนะมันฮิตมากจริงๆนะช่วงนี้อะแล้วคือเนี่ยเทียบกางเกงครีม ได้ลุคน่ารักมากได้ลุคน่ารักเหมือนตุ๊กตาหมีมากนะคะ polka dot เป็นแบบ สีน้ำตาลแล้วก็พื้นจะเป็นชมพูแสงประมาณนี้สีประมาณนี้นะคะน่ารักสีน่ารักนะคะอันนี้หนูยังเหลือประมาณสามตัวสุดท้ายช่วยหนูนิดนึงสามตัวสุดท้ายค่ะสามตัวสุดท้ายคุณแม่สั่งรหัสหนึ่งสี่สามรายที่หกได้เลยนะคะบอกเลยว่าน่ารักเพิ่งแกะออกมาจากถุงก็เลยไม่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูก็มันไม่ได้รีดนะคะนี่ แหวกกางเกงครีมน่ารักเลยนะคะไม่ชมพูแบบสว่างเกินไม่ชมพูแบบแป่นเกินแต่ก็ แต่ก็แบบมันก็ไม่แบบมันก็ไม่เข้มมันไม่ชมพูแป่นเกินไม่ชมพูแบบแจ๊ดเกินแล้วก็ไม่ชมพูเด็กเกินนะคะและที่สำคัญคือไอ้จุดๆเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะก็คือไม่ได้ดูเด็กเกินนั่นเองนะคะเขากำลังฮิตกันจริงๆนะ polka dot สี polka dot กลมๆแบบนี้นะคะปีนี้เทรนปีนี้เลยนะคะอ่ะนี่นะคะสีชมพู match กับเกงคีบ รายที่หกค่ะหนึ่งสี่สามรายที่หกค่ะรหัสสินค้าหนึ่งสี่สามสั่งรายที่หกค่ะ นี่ค่ะ ครบแล้วทั้งห้ารายนะคะเดี๋ยวส้มแปะรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะคะก็ ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทโอนชำระจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทนะคะ confirm อีกรอบหนึ่งว่าเนื้อผ้านุ่มนิ่มใส่สบายทุกคนได้รับไปชื่นชอบแน่นอนนะคะไม่แข็งไม่สากไม่หยาบไม่ระคายเคืองผิวเลยนึกไม่ออกว่าเนื้อผ้ามาเนื้อผ้าสำลีค่ะเอ่อนึกไม่ออกว่าเนื้อผ้าสำลีประมาณไหนเนื้อผ้าอ้อมเด็กเนี่ยผ้าอ้อมเด็กประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะสีฟ้าน่ารักเชียวนะคะสดใส สีฟ้าค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ